เฮ็ดงาน บดยาค่ะทุกคน สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้ บดค่ะ รอคุณยายจ้า ทำทุกอย่างที่ทำได้นะคะทุกคน ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปข้างนอก ก็ต้องทำคลิปแบบนี้แหละจ้า อาชีพที่เราทำมันไม่ได้อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนาะ <laughs> สู้ๆ ค่ะ ทุกคนสู้ๆ เด้อ บอกแต่ผู้อื่นเจ้าของคือกันละวะ คนไข้เพิ่นอยู่ในสภาวะลืมกลืนจ้าทุกคน เตรียมไว้ให้พร้อมจ้า หลังอาหาร 15 นาที 15 ถึง 20 นาทีค่ะทุกคน อาหารใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ชาลีเฟปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ ปุ๋ยชาลีเฟ แก้เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อยและอาการคัน น้ำมันตราพุ่มพู่
ใช้ถุงแบบถุงน้ำเกลือค่ะทุกคน เราจะได้ไปทำงานอย่างอื่นได้ด้วย ไม่ได้ใช้แบบยกแล้ว มันก็ยังมีอะ บางที่เนาะ บางที่บางแห่ง ตามสถานพยาบาลก็ยังมี ก็แล้วแต่เนาะ ปรับใช้กันเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ